แข่งคนเล็กกระหม่อมไปไหนเนี่ย
ก็ จบสวยๆก็อยู่ที่ไหน
แล้วจบสวย
เดี๋ยว
ก็อยู่ที่ไหนก็แชมป์แค่นั้นเอง
ๆเออ
เขาบอกแล้วที่กลับมาเล่นกลับมาแข่งเพราะอยากเล่นกับพวกมึงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากเลย
ขอบคุณที่ไว้ใจไว้ไม่มีอะไรจะพูดเลยมีแค่นี้จริงๆว่าขอบคุณที่ไว้ใจ
ตามนั้น เรื่อง
อาชีพคนละ50,000เลยปะ
นะ
ได้ข่าว
โหโบนัสเหรอ
มีตั้งหากอีกเหรอเยอะกว่ารางวัล
โบนัสเหรอ
โบนัสเหรอสุดตีนชอบว่ะโบนัสเนี่ย
อีกเหรอ หัวใจปั้มเนาะ
ซีโอใจป้าวันสังกัดเนี่ยชอบว่ะ
เอสู้เว้ยหนึ่งสองสามเอสู้
หนึ่งสองสาม
คิดถึงลูกอ่ะบอกลูกเอาแชมป์ไปฝากนะบอกลูกกลับไปขอฟัดหน่อยดิ ต้องดิธรรมเนียมเรา แชมป์เว้ย ไม่รู้จะพูดอะไรเลยมันแบบ มันคลิปใหม่นะครับอันนี้เป็นคลิปใหม่นะครับเป็นคลิปใหม่ที่ พวกเราแข่งเป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวแทนกลับไป ป้องกันแชมป์ในรอบ C นะครับในรอบ C เอาจริงคือผมแบบ ไอ้ที่มันดูแล้วแบบว่าไม่น้ำตาซึมจัดๆไอ้เหี้ยคือแบบ มัน ในจุดตรงนั้นคือมันกดดันครับกดดันมากกดดันทุกนัดเลยก็ว่าได้ครับยิ่งกดดันมากเพราะว่า แต่ละทีมที่เราเจอคือเป็นทีมที่เขาชนะเราแล้วตอนซ้อมคือเราสู้เขาไม่ได้ครับ ฉะนั้น ยิ่งพอไปถึงสถานการณ์ออฟไลน์แล้วมันยิ่งกดดันเพราะว่า ด้วยความที่ทุกคนแบกสิ่งที่แบกไว้อยู่กับตัวเองทุกคนแบกมานะครับ ผมก็อยากได้แชมป์นี้เพื่อลูกหรือว่าเพื่อครอบครัวหรือว่าเพื่อเป็น achievement ในตัวเองหรือว่าเพื่อคนดูทั้งหมดนะครับก็เป็นส่วนของผมนะครับน้องอิมก็อยากได้แชมป์ไปให้แม่นะครับอ้วนก็อยากได้แชมป์เพื่อแบบจะได้มีเงินเอาไปช่วยเหลือที่บ้านนะครับเทนก็อยากจะได้แชมป์เป็น achievement ตัวเองพลก็อยากจะได้แชมป์เพื่อจะกลับไปป้องกันแชมป์ในรอบ4นะครับคือผมดูแล้ว ดูปุ๊บแม่งเชี่ยน้ำตาแม่งไหลแบบน้ำตาแม่งไหลแบบว่ามันรู้สึก ตื้นตันแบบบอกไม่ถูกมันรู้สึกดีครับมันรู้สึกดี รู้สึกดีมากด้วยรู้สึกดีแบบดีมากๆครับจริงผมว่าแม่งเป็นอะไรที่แบบ ผมชอบ feel นี้มากเลยผมชอบผมเลยอยากจะนำเสนอผมถึงบอกว่าการแข่งในทัวร์เนี้ย ผมอยากจะให้น้องถ่ายคลิปทุกอิริยาบถทุกช็อตทั้งหมดเพื่อเอามาให้คุณผู้ชมได้รับชมว่าเบื้องหลังกว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าพวกเรามาเป็นแชมป์มันผ่านอะไรมาบ้างมันเจออะไรมาบ้างในระหว่างนั้นเราเป็นยังไงเรากดดันจนแบบ กดดันจนบางแมตช์ผมกินข้าวไม่ลงนะผมเป็นคนที่เวลาผมกดดันหนักๆผมจะกินข้าวไม่ลงคือมันเป็นตัวผมเองแต่น้องๆก็เป็นอิมก็จะกดดันจนมือสั่นยิกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันผมว่ามันภาพที่ออกมาโอเคมากฉะนั้นก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ด้วยก็ยังไงฝากไปรับชมกันด้วยนะครับเป็นแชมป์แรกของเราในรอบปี 2021 นะครับกับรายการ Point Blank Thailand War นะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วย คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปรับชมกันด้วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นครับก็ฝากด้วย โอ้ย ดูแล้วแม่งเฮี้ยดูระหว่างเกมแล้วแบบเชี่ย feel แม่งได้สัสๆ feel แม่งได้มาก feel แม่งได้มากนะครับฝากไปดูด้วยตอนนี้เราก็ 300,000 sub แล้วเราจะผลิตคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมรับชมกันอีกเรื่อยๆแล้วกัน นะครับใช่ Dopper บอกเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกัน Dopper บอกเดี๋ยวเดือนหน้าต้นเดือนนี้ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับก็เดี๋ยวรอดู นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันโอ้ย น้ำตาไหลเลยเฮีย ได้ครับฝากด้วยฝากคุณผู้ชมรับชมด้วยแล้วกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ เฮียดูแม่งน้ำตาซึมเลยสัตว์ feel แม่งได้เฮีย feel แม่งได้ feel แม่งได้เลยอ่ะ นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะฝากไปดูด้วยนะฝากไปดูด้วยนะครับฝากไปดูด้วยเผื่อว่าเป็นการเพิ่มยอดวิวให้ทีมงานผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยไปรับชมเพิ่มยอดวิวให้หน่อยละกันนะครับเผื่อว่าจะมีสปอนเซอร์เข้ามาเผื่อเราจะได้ทำคลิปดีๆออกแบบนี้ออกมาอีกนะครับฝากด้วย โต๊ะยี่ห้ออะไรพี่ มันเป็นโต๊ะไอ้นี่ครับมันเป็นโต๊ะ มันเป็นโต๊ะแคมป์โต๊ะเก่าแพงอยู่โต๊ะแพงอยู่แข็งอยู่ไอ้เหี้ยอีปีขึ้นโต๊ะผมคิดว่าหักแล้วหักลงไปหล่นโต๊ะมาฮาเลยทีนี้ แม่แกก็ดูมี show match ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยขอโทษด้วยผมจำวันผิดสรุปคือมันเป็นวันที่28จะมี show match ขอประทานโทษด้วยขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยขอโทษด้วยใครที่มารอดู show match ขอโทษด้วยจริงครับ ผมจำผิดขอโทษจริงครับ ฝากไปดูนะฝากไปดูนะครับฝากไปดูเพิ่มยอดวิวให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับ โดนหักคะแนนครับพี่โดนหักคะแนนเรื่องอะไรอ่ะผมยังไม่ทราบเลยผมยังไม่ได้ดูเลย PUBG ใช่ไหม โดนหักคะแนนเรื่องอะไรอ่ะครับ นี่เราการตลาดเหรอไม่ใช่การตลาดก็อยากจะมี feel แบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูไงว่าเบื้องหลังจริงแล้วกว่าที่คุณผู้ชมจะเห็นพวกผมได้แชมป์อ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นครับมันมีอะไรมากกว่านั้นจริงๆ เข้าห้องช้าโอ้โหสัตว์เอ้ยเสียดายว่ะ นะเรื่องเวลาใช่ไหม โดนหักแต้มฟรีเลยเสียดาย พวกมึงทำอะไรอ่ะ อ๋อไอ้เหี้ยเงียบกันหมดเลย เฮ้ยโหล
ว่าไง
ทำอะไรดูไอ้นี่กันอยู่อ่ะพับจีเหรอ
เออทำไม
เป็นไงวะ
กูว่า
โหดปะ
กูเพิ่งกินข้าวไปสบายดี
ไม่กูไม่ได้ถามมึงไอ้เหี้ยกูถามพับจีเป็นยังไงกูได้ข่าวบอกเอโดนหักคะแนน
อ๋อใช่ใช่ โดนหัก2 คะแนน
โดนหัก2 คะแนนเหรอ
ใช่
เออไม่ดูไม่ดู ไม่ดูไม่ดูวันนี้ไม่ดูไม่ดูเลยวันนี้ไม่ดูเลย เอจบที่4เกม2จบที่12 วิกเทอร์ไลท์ที่1 อาร์เอนเจอร์พีเดเตอร์ที่1อู้ มาเดือดปะ ไม่ดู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  โอเคตามแล้วไม่ดูไม่ดูเข้าจีดีก็ได้ไม่ดูก็ได้
ไปเรื่อย
ปิดเลยนะเออปิดละ
น่าจะมี สาเหตุแค่นั้นแหละครับน่าจะมีสาเหตุแค่นั้นแหละ คือหนึ่งเข้าห้องช้ากับดูดพอร์ตเผลอดูดพอร์ตหน้ากล้องคนดูดพอร์ตน่าจะเป็นในกลุ่ม ไอ้ที่นี่เข้าปากไวปากไม่มีหูรูดโดนแน่ไอ้ตูด
ร้องเพลงไม่ได้อันนี้
ไอ้เพื่อน
ไอ้ร้องเพลงไม่ได้ ซ้อมอยู่ตอนไหนที่ซ้อมน่าจะช่วงประมาณ สองทุ่มครึ่ง ครับวันนี้ สองทุ่มครึ่ง กลัวเข้า GTA เล่นแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยว story มันค้างต้องกลับมาต่อตอนดึกไงเดี๋ยวมันจะไม่มันจะขาดตอนไง เออเอาไงดูไหมอ่ะสรุปดูหรือไม่ดู
ดูไปเลยไม่มีเฮียเนี่ยบงมันเฮียจัด
โอเคงั้นดูนะ มันวิ่งสุดท้ายแล้วอ่ะ
แต่แค่มันไม่ก็จะไม่มีคิวเพิ่มแค่นั้นแหละ เกมแรกมันมี6คิวเกม2มีคิวเยอะอยู่
เอ้า แล้วพูดเพื่อเฮียอะไรเอา
เฮ้ยแต่คุณเชื่อป่ะฟิลลี่กับทีมโนวันอะเปอร์เซ็นต์คือฟิลลี่ประมาณ40
ต้มน้อยคนโหวตน้อยได้แต้มเยอะ
โอเคโอเคได้ดู
เพราะว่าเวียดนามแฟนคลับเยอะ
แฟนคลับเขาเยอะใช่
นะครับผม
ผมมาไปหา
เดี๋ยวขอสั่งข้าวยังไม่สั่งข้าวแล้วขอทานข้าวแป๊บนึง
แบบ คัดกรองดูเลยว่าแฟนคลับเวียดนามลงทีมไหนเยอะผมไปดูเขาจับกับใครเราก็แบบไปรอลุ้นเปอร์เซ็นต์เอา
อืม
ผมมองแบบต่างกับพี่บอมนิดนึงคือที่ผมทายนะผมไม่ได้มองแค่เปอร์เซ็นต์ด้วยเอ้ยผมมองแค่เปอร์เซ็นต์ด้วยแหละเพราะว่าผมจะเอาแต้มเยอะไง
ไม่ต้องมารอฟังไม่ต้องมารอฟังจากเพจหรอกไอเว็บรอฟังจากปากนัก
ครับ
เนื่องจากกฎเนี้ยแม่งไก่ไงมันไม่ใช่
แข่งดีกว่า
อ่า
การสะสมแต้มคิวแต้ม ranking
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
ไงผมเลยแบบเอ้ย
ใช่
เอาวะถ้าคุณไปอยู่กลางวงได้ทีมระดับเนี้ย
จับพลัดจับผลู
คุณได้ไก่มาคุณกินเต็ม
อืม
นะก็ประมาณนั้น
เราฟังจากปากนักแข่งดีกว่าไอเว็บ
นะครับผมโห
ใช่ครับ
พัดเพจเขาจะมาโพสต์ให้ไหมอ่ะบ้า
เหลือเชื่อนะตอนนี้ 10 นาทีแล้ว
เดี๋ยวรอเข้าห้องรอห้องแป๊บหนึ่งคือตอนนี้นักกีฬามีเรื่องของ
รู้เรื่องแล้ว เดี๋ยวก็โลกเดี๋ยวก็โลกเดี๋ยวก็โลกเดี๋ยวรู้เรื่อง
อินเทอร์เน็ต เล็กน้อย
ตอนนี้เหมือนห้องพร้อมและรอเข้าเกมเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ครับนั่งคุยกับ
มึงไออะไรวะไอสัตว์ Dopper
เราไปก่อน
ใช่
ใช่ฮะ
นะฮะไม่งั้นเนี่ยท่านเหงาเลยต้องนั่งฟัง
เฮียเมื่อวานเฮียโปรตุเกสโคตรเฮียเลยจุดโทษสองเม็ด
commentator ของต่าง
บอลไม่มี
เชี่ยจริง
ประเทศ
เฮียเลยด้วยกูจะบอกให้บอส
เหี้ยจริง
หล่อเฮียอะไรไม่ได้จุดโทษแบบ
แบบ ฟังเราแล้ว
ก็
ไม่มีสกอร์เพราะ
เฮีย
ต้องบอกเลยว่า
จุดโทษเลยเฮีย
เออไม่ได้จุดโทษ
มีโอกาสเพราะ
หงุดหงิดว่ะ
2 ลูกเลยยิ่งโคตรน่าเกลียดเลย
ว่าปลายปีนี้ในชิงแชมป์โลกเนี่ยไป
แม่งเล่นกันไม่มีหนุกเลยเฮีย
เล่นที่ออฟไลน์จริงๆผมว่าเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
ฟังกันเล่นเยอรมันเล่นกันหนุกอีก
เนี่ยมีมากกว่า 50 แล้ว
จริงผมว่าสูงเพราะว่านะตอนนี้คือต่างประเทศเขาเดินถอดแมสกันแล้ว
รอบหน้ามึงแทงยากแน่เพื่อน
ใช่ก็คือปลายทาง
เปิดประเทศแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยรอบหน้าเซียนว่าไงจานว่าไงจานโบ๊ท
ที่เรามองว่า คือ USA
ใช่แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยน
ไม่ได้ดูเลยว่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นที่ USA จริงๆอ่ะหรือว่า
มันเตะ
ส่งให้แล้วในกลุ่มมา
สหรัฐจริงๆ
อีกวันนะ
ส่งให้แล้วในกลุ่มมา
ผมว่าค่อนข้างปลอดภัยแล้วระดับ
อันนี้กูแบบว่าแบบ
ใช่ครับผมแล้ว
หนึ่ง
ต้อง
คุณดูตัวอย่างง่ายๆเลย
ขอพูดเลยแล้วกันนะ
PJA ที่ผ่านมาการกักตัวการดูแลนักกีฬาความปลอดภัย
อิตาลีชิงกับเยอรมัน
เออ
สูงนะ
safe แบบ
เฮ้ยเราโดดรอสักเกมมาเพื่อน
เอาจริงคือ ถ้าพูดกันตามตรงนะ
โดดละ
มาดิ
คือเดินถอดแมสในงานผมว่าก็ปลอดภัย
มาเลยมาเลยมาเลย
ใช่ครับ
เพราะเขา
ครับผม
เพราะว่า
ตรวจแบบ
มาเลยโดดรอดีกว่ามาเพื่อน
เอ้ยไอ้นี่อะดิมึงไอ้เทนลงมาคุยกับกูข้างล่างดิ
ต้องปิดเสียงไหม
เฮ้ยเพื่อนมีอะไรวะมีอะไรอะมีอะไรอะ
ปิดเสียงด้วยปิดเสียงด้วย
โอเคอ่ะ
ไปดูละ
ดูครับเดี๋ยวผมปิดเสียงไปนะครับ
เอามาเลยขึ้นนี่ล่างให้
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.